ผล ไม่มีความเข้าใจในชีวิตนี้เวลาก็หมดไปปราศจากประโยชน์แต่ประการใด ถึงหากว่าคืนวันเวลาล่วงไป เวลานี้ขณะนี้ พระอาทิตย์เลี้ยวลัดชายมาพลับอัสดงคตตกไปแล้ว ชีวิตของเราก็หมดไปหนึ่งวันก็ขอเจริญพรเรียกคืนไม่ได้แล้ว หมดไปหน้าอย่างน่าใจหาย วัยของเราก็เสื่อมโทรมแต่ไม่มีอะไรเหลือเป็นชีวิตที่มีค่า เวลาที่มีประโยชน์แต่ประการใดน่าเสียดายเวลานั้น พี่น้องที่รักทั้งหลายถึงเราจะมีอายุมากน้อยเพียงใดก็ตามแต่ชีวิตของเราหมดค่าเวลาหมดไป เดินทางผิดคิดจนตัวตาย ถ้าท่านทั้งหลายไม่ปฏิบัติธรรมท่านจะรู้ได้ยังไง
อาชญากรรมออนไลน์ ความท้าทายและโจทย์ใหญ่ของประชาคมอาเซียน ที่ต้องผนึกกำลังกันรับมือภัยไซเบอร์ในภูมิภาค ผ่านกรอบความร่วมมือสู่โรดแมป สี่ พี
Preventing ป้องกันการแทรกซึมขององค์กรอาชญากรรม Pursuing นำคนผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม Protecting ปกป้องเหยื่อและกลุ่มเปราะบาง Promoting เสริมพลังความร่วมมือทุกระดับ
ร่วมสร้างภูมิภาคที่ปลอดภัยไร้พรมแดน และเข้มแข็งไปด้วยกัน
หน้าที่ของข้าราชการทุกฝ่ายนั้นอาจแบ่งได้เป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งคือการปฏิบัติงานตามภาระรับผิดชอบของตนให้สำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพ อีกส่วนหนึ่งคือการร่วมกับชาวไทยทุกคนในอันที่จะจรรโลงรักษาความดีงามในชาติบ้านเมือง จึงขอให้ข้าราชการทุกคนทุกฝ่ายตั้งใจขนขวายปฏิบัติหน้าที่ทั้งนั้นให้ครบถ้วนสมบูรณ์ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จบข่าว พรหมธิดาทิพยานนท์ บรรณาธิการข่าว สุพัชรินทร์โพทองนาค และบุญมาศรีมาศอ่าน
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปาง FM เก้าสิบเจ็ด MHz
เสียงที่เปล่งจากหัวใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยที่มีแด่พระผู้ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจ เป็นเสาหลักให้กับชาติบ้านเมืองมาทุกกาลสมัย พระมหากษัตริย์ไทยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการนำพาประเทศชาติให้อยู่รอดปลอดภัยจากวิกฤตการณ์ต่างๆเพื่อให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ได้อยู่เย็นเป็นสุข เราคนไทยจึงควรร่วมกันถวายความรักแสดงออกถึงความจงรักภักดีและรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทยโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สามกรมประชาสัมพันธ์
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ตันตาสันเตงอปุละลาจาหัตเทงนิสิทิตวอัตตโนปุตตังโปธิสัตตังอุปสังกามิตวังปกามิ ติ สา อันตะวนดูลาสัมปุริสันตังลายน้อยใหญ่ผู้มากไฟตั้งบุญฮือตานนนบ่ขาดบ่พามาดฟังธรรม ได้ด้านจำติดต่อวังสังกองปังละมีตามพระมุนีสอนไว้ตั้งแต่ทายเดิมมังว่ากันไข่ไก่กาไปหลอดเวียงแก้วยอดเนรปาน จุงหือตานเข้านามวัตถุพามปัจจัยสินดวงใสห้าแผ่นหักษาแขวนกับตนสังกุศลนบ่ขาดบ่พามาดภาวนา นิ่งวังลาตะภาไกเสียจากกามกุณปัญญาหนุนเติมแถม จงหือตานจงเปลี่ยนพร้อมพำตั้งดีขันติมีอดกันสันจะมันตามธรรมอันที่ท่านนำมันแก่นเมตตาแม่นตามกอง อุเบกขาปองเมียดไว้น้ำออกใจตามหายปังละมีหลายฟุ้งนี้นับทวนที่สิบกันมีหือตานเป็นเก้าอุเบกขาเราเป็นปาย กันคนยิงใจน้อยใหญ่ปำเป่งไข่ตึงดิ่งจึงว่าเป็นปาลามีสุดย้อนจริงจวงจริงจักหลอดเนรปาน อันสามตันคำเจ้าบ่หัวแก่นเท่าจานลางมุลสันธามนหมู่ปอมนาอยู่เป็นสายย้อนใจหมายตั้งตองจะสร้างก่อปาลามี เออได้สุขีไปนานดังอยู่ท่าฟังธรรมฟังแล้วจำเมียดไว้หึงก่อนใกล้ปิญจังละนานแถมพระญาณตวงเก่าว่าฮือมาเก่านำนาม เฮาจักนำมาเก่าว่าฮือข่าวยาวไปยบัดเนี่ยแดนเตอตันตานในกลางละนันใส กันเซิงใหญ่หายหนจุมลีปนหายขาดตนเต้าลาดบุญเรื่องอันเป็นเจ้าเมืองปโลบุญละนางกรขี่มาปอนเพื่อแก้ว มาลอนแล้วสนามโยธาลามน้อยใหญ่แต่ขึ้นควายหายนี้หันนอมูนี้นุ่มเนา อันเป็นเจ้าอันเป็นลุงเต้าของตนเต้าพิใจกว่าลายหลากเล็บลงจาก จังกา จะพอนามหังนอปุนตาน้อยอานาถกรรมปีเจ้าตนอาจลางคำหันเต้าปุนนำปอไทยควันนาหูได้ปัดเดียวจริงลิบเลวกลมเก่า ไว้เต่าเจ้ามิตา ไข่ขี้ยางเก่าถอยมีบ่อน้อยหลายพังการสัมภูปันปอลูกกำทวนถูกปามี ได้หนีปัดพังได้ละมาบากเครื่องกลางบุญนำมาน้องนาวสามน้องเต้าหอจันมาจวบกันดังอัน ใจสอนดันพันภายเลยสะยบตายหมู่หมู่ตีกลางหมู่โยธาก็มีหันและนาสังโกนเต็งวาลันจาอนาวาปะญาอินตาบุญกว้าง ตนเป็นเจ้าจ้างเอลาวันได้เล็งหันกวาดผู้เต้าว่ากินกัวเล็ดที่ยานก็บันดันหาฝนตกลงเมืองคนโลกใต้ฝนใหญ่ตกลง ตีกลางลงป่ากว้างสามเจ้าจ้างอุ่นภายอันสายบถ่ายนั้นใจก็เพิ่นได้ขึ้นมาสามกาสัทธานโนตา ใจจึงยาวยินดีไขวาตีเก่าถอยโดยกรรมอ่อนอ้อยวอนใจต่างมีใจจมจืนปีติตื่นใจบ้านก็มีวันนั้นแลนา กันว่าซึ่งหันถอยจาสัตถูกาให้เนียตนบุญมีเจืองเจ้าคือเจ้านอนเอาสุอวันนะลังคำก็ไก่คำเก่าถอย ลาเต้ายอซอยปิตังตังนอปุนตาน้อยอนาถปาอามาตโยทานตั้งเสนนุ่มเท่าปิ่งปองเต้าภายพัน ดันดงตันนาปะกวางคำตาตั้งดงขวางลำดับตั้งจันใจเดือนหนึ่งไข่เป็นไม้ก็พันภายลอดสู่ยังที่อยู่สาวัตถี ส่วนน้องมุนีน้อยอนาถก็ปานเต้าลาดปิตังตังโยธาบนมงปิกปอกสุมปาลานะสีก็มีหันและนา ตั้นตาในกาลนันไซในเมืองใหญ่ปาลานะสีจำเลินดีจุสิ่งเข้านามายิงปัจจัยฝนข่าวใสสะอาดตกบ่ขาดฤดู คงจุมปูแห่งเต้าพอจูดาวเรื่องไรเป็นเวียงใจพาเสดบ่ไม่เดือดเครื่องเคีย จำเลินดีเสมสังจุมไผ่อ่างเจยบานเงินคำขันลายหลังเข้ากาหักเต็มนาจุมปาลาลูกไม่มีบ่ลายเรือตา คนไปมาละลานเตียวเข้ากาดหาความบ่าวสาวนัวหากูมวนเล่นอยู่อุยยานดอกไม้บานเรือแล แม่เพิ่งแผ่ปินจอนนาเกสรดอกไม้ตกน้อยใส่ปอมเฟือ ลูกอ่อนเลยเล่นเล่นฮบวิ่งเต้นเป็นสายคนยิงใจหัวลองเสียงปีกองเปียปาดดังบ่ขาดยามวันเป็นนิรันดร์จะใจปะหือได้ส่วนสะดี พยานีเกิดก้อยขอตัวถอยหายหนจุมมูจนหาวหัดบ่ลูญาผ่านกันอันใด บ้านเมืองใสบ่เศร้าคนหนุ่มเฒ่าเจอบ้านนองปฏิยันบุญใหญ่ปฏิบัติไต่ตามกองบริปองคำคาแก่งไผ่ฟ้าปะอาจารย์เต่าอดสั่งก็สร้างเมืองกว้างเรื่องไหล เลขนี่ไก่ตั้งบาปอันกาหยาบมัวดำตาสะธรรมพาเสดสิบคอเลิศดวงใสปฏิบัติไปบ่ขานแล้วยังโอวาทคำสอน เจ้านากรมวนมงได้ความหูตามลายวัดอุลานตานตั้งหลายเฮยใหญ่น้อยมักไปหอยตั้งดีได้สุขีจัดนี้ บ่มีเตียสงสัยหรือตายไปภาคนางบ่ตามจากเครื่องกา เฮาจะจำบอกกล่าวหือหูข่าวตามลาย ว่าคนยิงใจหนุ่มเฒ่าบ่ว่าจักเป็นโคตรเงากะสัตทางคนอานาถาต่ำก้อยทุกจองอาหอยเครื่องขี่ เป็นเศรษฐีปองกาอันยุงโลกนาสงสารมีกรรมปาปันจูพุงบ่เวนกูคนได้กรรมมาจากไหนนั้นใสบาลีบอกไว้เป็นทะลา ว่าเจงอัตนาหังกัมมังวะตามิดังนี้จังกล่าวจีปันมายวกรรมตั้งหลายน้อยมังเกิดมาจากการกะตำมา กรรมมาจากนำเป็นเหตุเข้าสู่เขตสถานจากเจยปันนันเล่าย้อนบุญเก่าสะนองจะขี่มองไม่มาดย้อนกรรมปาดตัวตันนั่นแหละนา ดูลาตานตั้งหลายเฮยมวนมุงพร้อมนาอยู่นำนานำมันลังคนมีกรรมหลายหลากเกิดมาทุกยากอนาถา ย้อนปางหลังเหมือนนันใสบอกเคยได้เตตันมีใจผ่านหุ้มเหียเป็นคนตานีนำนาพองเกิดเมื่อนั้นเล่า ทุกคำเจ้าส่วนสาดีสัมปติมิงบ่ไลอนุต่างใจตามใจพองนาใสพิลานวันนาอาจโสภาย้นจัดก่อนเมื่อนั้นเล่า มีศีลบ่เศร้ากับตนส่วนบางคนนั้นใส่โลภขี้ไล่นำนาย้อนปางลังเมื่อลายจัดได้ไม่หามาดมัวดำโกทะนำโกดกา จึงได้ตามจากเครื่องขี่ฟองบาปมีสั่งไว้ตั้งแต่ไทยเดิมอ่อนกำมามาลอนลอดดันอายุสั้นปันตาย ย้อนขาสัตว์หลายน้อยใหญ่อย่าบ่มากไฟคุณนาตั้งคนนานานาชื่นจ้อยบองตามก้อยเครื่องขี่อายุมีเตียงเต้า วันนาเหล่าโซภาย้อนปังลางเมื่อนั้นสนนะบ่ให้หดใจหันนะบ่ตอนละเมื่อและขาสัตว์ปฏิบัติแต่กองธรรมมา มีสิ่งจำมาบอกขาดเกิดมาจานปัจจุบันบุญตัวเหตันทรงอยู่จึงได้อยู่ที่ข้างและนา บ่เต้าแต่นั้นเจ้าจุมปูหลานยังได้โอวาทสอนใจให้เจ้ายังใจหนุ่มเท่าได้หูเงินเก้าตั้งเตียว อันจางเหลวไปหล่อนนาเวียงแก้วยอดเนลปานคือตานังมีหือตานเป็นเก้าสีลังมีสินบ่เศร้าหักษา ปาลีจางกาสลาดาง่ายหือโดยง่ายตานไปอันจะวังมีใจใส่อันเสืออย่าได้หือพิธรรมมา มันตะวังมีใจนำมาอ่อนน้อมผู้กลมก็มาวันตาแก่คนนานามนหมู่ทวนนากูยิ่งใจตะโป่งมีเปลี่ยนหลายจะใจ สร้างบุญไว้นำนาดีวังลาละบาปอันกาหยาบอาธรรมอโกเทา บ่ใจดำคนกังบ่ดาว่าคนใดหน้าตาใสพองแผ้วไผ่หันแล้วเจยบานอะหิงสังบ่สามันใจยา บ่คำลามหิงสังแก่ป่าจะไฟฟ้าชุดควันนาโลกิ่งขันติอดใจดีเยินกัน บ่ดวนสันโกทางอดนานนาเวียการอดปะมื่นพระญาณอันมาปาดอินสิงอวิอโลตะนังบ่มีใจงมมีใจ บ่งใจดีเมื่อยศใหญ่บ่ทรงไม่เมื่อยศหายมีสัมปติลายบ่จืนจ้อยสัมปติถอยบ่มองขี บ่งลาวีตอบสายบ่หยาบลายตาลนสังกุศลมากว้างบ่นีห่างตั้งตันธรรมสิปะกันนิสัย กันปังอติบันใดตามกองยอมสมปองไฟห้อยได้จืนจ้อยเจยบ้านนอนตาลงยานจุมาปูลาดได้โอวาจาสอน เจ้านครนุมาเท่าฟังโนพระเจ้าไข่ปันเข้าปางกันตั้งหมู่จังกะอูกำงามว่าจักกะตามตามจุอย่างจักไฟอ่างตั้งดี ดีเป็นนีตั้งบามอันการหยาบนานนาเจ้าป่าละน้อยใหญ่สุขมันไข่ยิงใจสามอาลานลายแต่เล่าปังเมื่อน้องพระเจ้าเป็นพญา เจ้าป่าลาไก่ไก่ยอมกราบไหว้สมปานน้ำบันนาการลายแหลงมาฝืนแผ่ตึงวันเป็นนิรันจานใจบ่เว้นไว้วันใดก็มีหันและนา ตะโตปะทายะแต่นั้นไปไปนานนับอ่านกว่าหลายปิงตาปัวลิงสุทัสสนาลาดปอเจ้าน้อยนาดพุทธา โยพังกากุณใหญ่สูงบ้านควายเมินนานตันผู้บ้านเต้าเจ้าก็ถึงแก่เท่าลุยลาเปลี่ยนแฝงจองหอย เปียที่แฝงจองหอยเลยการก้อยมันละนานองพุทธาเจียงเจ้าบละหิตเก่าโบราณก็ส่งสักการเลิกสร้าง ตามก้าวห่างประเพณีเผาเจ้าผู้อีเต้าลานนับอได้ขาดอันใดก็มีหันแลนา ที่นี่จากวันนา จะหลอดถึงเจ้าหย่อนบุญนำมาสุวรรณอาลังคำปีเจ้าอันมังจอยนอเนาตาลงยานภาพซึกหันเมียนแล้วก็ขึ้นสู่เวียงแก้วสาวัตถี ยุงกามเตปีน้อยนานในผาศาสตร์หอจันทร์สุขึ้นบันคำเจ้าบ่อทรงเศร้าการได้ลงกามภัยพระยันบ่มาปาดเบียนเคีย สะเวยปุรีใหญ่กว้างบ่ห่างร่างสิ้นธรรมมันอานำแต่เล่าก็ถึงแก่เจ้าจันลา ได้มังลานามวยมังไปสู่สร้างเมืองสวรรค์ก็มีหันและนาทรงโพธิสันโตอันว่านอมปงอธิสันเจ้าจุมปูลาดอยู่ผ่านศาสเวยเสีย ในปุรีใหญ่กว้างนับอ่านอ่างเมื่อนานสุขสามลันข้ามาเจ้าถึงแก่เท่าจะลากันมาลานากาภาคใต้สจากเมืองคน ได้เอาตนไปเกินจันฟ้าเลินตูสีดังสนจายอดซอยงามมาจึงจ้อยเตวีตั้งสองสาลีน้อยนันนบลาขาดกองธรรม ตั้งคนนั้นตั้ง คนนานำมวนมุงมีศีลอยู่กับตัวจูผู้กว่าตั้งบาปเวรกรรมหยาบนานนา กันไกกามวยมั่งบุญนั้นได้สร้างเมื่อนานก็บันดันไปเกิดจันฟ้าเลิศเมืองบนเขาจูคนจืนโซ สำลานอยู่คืนวันดังรับฝันแล้วตื่นได้จมจืนกะเซมสีก็มีหันแดนา สัทธาอิมังธรรมมเตสานังอาหะลิตวจาตะกังสโมตเนสิสันทาอนวาสัมปัญญูภาพุทธเจ้า ตนเป็นปิ่นเก้าโลกาจันกันไข่นี้ตั้งจาดเก่าตั้งแต่เก่าหลอดปลายฮือพิงคุตั้งลายม้วนองได้ความหูหันใส ดังได้ไข่เก่าแล้วพระตนแก้วจิงเตสนาเป็นโอสนะกะทางแถมเราก็เปื่อว่าจักจัดเก่าปังลัง มาเตียนยังจัดนี้มาเตรียมยังจัดนี้ฮือแจ้งที่หันใสพระจิงไข่โอกาสเป็นบราบาทการทา วานันตังเสนายังมาโลพยัง มาโลภกิยังกิจามานังวิกังตสีมากันติยังใจยะอุมปาลานจันเตวตัตโตดังนี้ ภิกขเวงดุลาภิกขุตั้งหลายตนเป็นสายอังอริยาจัตละเสียงขาดตัณหาอันวานันตะเสนาบาบใบสนสอเต้าไทยปุลี เอาสองบุญมีลูกน้อยใส่แปรปล่อยลอยปลายยังน้ำใส่แม่กวางได้มวยมังมาลานาในกาลนั้นใส่คือหากมาได้พญามาร ผู้ใจหานทอจาในการละบัดนี้และนาส่วนวานางภากียาบามกาอันเป็นแม่นาใจไฟมักจะไข่ดายอ จะแจ้งปอหานีกำบ่มีแป้งใส่กำมาบ่ใหญ่แป้งเอาบับบ่เบาจักหลากได้ลำบากเครื่องกลางในกาละนั้นใส่ คือห่างมาได้นั่งกินจามานาวิกาในกาละบัดนี้และนาใจยะอุมปะโลเตงวตัตโต อันว่าเจ้าใจยลาดใจไม่มาดมัวดำป่องกาตำคำข้าเจ้านอลาปุตตาในกาละนั้นใสคือหากมาได้เทวตาเทระในกาลบัดนี้แลนา สกลเตงวลาจาอันวังพญาอินตาเจ้าฟ้าหันเจ้านลาเมื่อมนในดงดอนป่าไม้จอยฮือได้ขึ้นมา ในกลางละนั้นใสคือหากมาได้อนุรุทธเถระในกาลบัดเนียและนาสุทัสสนาราชา อันวางพญาสุทัสสนายุตอันฟังโอกรรมโอกาสเสนาเอาบุตตานอนเนื้ออันเป็นเจือสายใจ ใส่แปรไหลนำกว้างได้มวยมั่งมังละนาในกาละนั้นใส่คือห่างมาได้พระญาสาลีสุโตทนะมหาราชา ในกาลบัดนี้และนาปันตุมาเตวิงสิริมหามายาอันวานางปตุมานอเนา แม่ทรงเจ้าบุญนางในกาลนั้นใสคือหังบาในนางสะลิงมหามายาเมตตาทางกตะในกาลบัดนี้แลนา ส่วนว่านางนอเนาเกสีลูกงามปีพองแผ้วเต็มหนอแก้วพุทธาในกาลนั้นใจคือหากมาได้นางยะโสตลา ในกาลบัดนี้และนาส่วนอันว่านางอาสมา เกิดในปุพาดอกไม้เจ้าติไว้ละสีเมตตามีบ่เศร้า เลี้ยงนางนอนเอาบุญนางในกาลนานาใสคือหากมาได้นางอุมปาลาวันนาในกาลบัดนี้แลนา ส่วนอันว่าละสิงผู้เฒ่าหันนังนอเนาดอในดอกบัวเอามาปัดปัวเลี้ยงไว้ใส่ยาจีนางนาราไทยว่าอาสมาลา